มันเจริญอานาปานสติ เพื่อให้จิตของเราอยู่กับปัจจุบัน ไม่กังวลอดีตไม่กังวลอนาคต และเชื่อมั่นว่าสัตว์โลกเป็นไปตามกรรม ทุกอย่างเป็นไปตามเหตุตามปัจจัย เราทำตัวเราเราทำของเราให้ดีที่สุด เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิตของสัตว์ที่เกิดมาในสังสารวัฏอันจะพึงได้ นั่นก็คือสุดยอดแล้ว และเราผู้กำลังนำคำตถาคตไปให้แก่เขา ก็ถือว่าเราเป็นรัตนะห้า เป็นแก้วห้าประการที่หาได้ยากในโลก คือผู้ที่ประกาศคำตถาคต และเราประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมด้วย เราก็เป็นรัตนะห้า เรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตนเองแล้วก็ผู้อื่น ไม่มีอะไรจะประเสริฐไปกว่านี้ เพราะการที่เราเกิดมาแล้วปล่อยตายไปเฉยๆก็เท่านั้น เราทำงานทางโลกไปก็เท่านั้น เกษียณแล้วจบแล้วก็เป็นคนแก่อยู่บ้านธรรมดาไม่ได้มีอะไร แต่ถ้าเราไม่มีธรรมะของพระศาสดาเป็นสรณะเป็นที่พึ่งในจิตในใจของเรา การเกิดของเราเป็นหมันเปล่า ไม่มีประโยชน์เลย ทั้งที่ความเป็นมนุษย์นั้นสามารถรู้ธรรมะนี้ได้ ธรรมะนี้รู้ได้เฉพาะมนุษย์และเทวดาเท่านั้น และบุคคลพระองค์ตรัสว่าสัตว์ที่ท่องเที่ยวในสังสารวัฏเนี่ย โอกาสจะได้รู้ธรรมะแบบนี้เกิดขึ้นได้ยากมาก มีปริมาณเพียงแค่เศษดินปลายเล็บเท่านั้น ที่จะได้รู้ธรรมะนี้ สัตว์ในปริมาณเท่าดินมหาปฐพีไม่ได้มีโอกาสรู้ธรรมะตรงนี้ ดังนั้นวันนี้โยมมาได้สดับในพุทธวจนะ หรือตถาคตภาสิตา คำที่ตถาคตภาสิตขึ้น มันเป็นอะไรที่ประเสริฐที่สุดแล้ว นั้นเราก็ช่วยกันเผยแผ่คำของพระองค์ออกไป แค่สวดสาธยายให้เขาฟัง ให้เขาได้ฟัง ให้เสียงไปถึงหูเขา หน้าที่โยมมีแค่นั้น ส่วนเขาจะได้รับแค่ไหนอย่างไร ไม่ใช่หน้าที่โยมไปกังวล พระองค์ให้ทำตัวเหมือนแม่ไก่ที่กกไข่ แม่ไก่ไม่ต้องไปกังวลว่า ลูกไก่จะออกจากไข่มาเมื่อใด แต่แม่ไก่ต้องทำหน้าที่ตัวเองให้ถูกต้อง กกไข่ให้ดีพลิกไข่ให้ทั่ว แล้วลูกไก่จะใช้จะงอยเล็บหรือจะงอยปากเจาะกระป๋อฟองไข่ออกมาได้เองโดยสวัสดี